อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
มูลนิธิต่อต้านการทุจริต จึงก่อตั้งขึ้นด้วยจิตเป็นกุศลอย่างยิ่งนะครับผมขอเรียนว่าศิษย์เก่านยปส.ซึ่ง เรียนอยู่ที่ปปช.ที่เป็นหลักสูตรที่ผมได้ คิดขึ้นมาร่วมกับคณะกรรมการปปช.นะฮะ ได้เริ่มดำเนินการจัดตั้ง สถาบันสัญญาธรรมศักดิ์ ในการต่อต้านการทุจริตที่คณะกรรมการปปช.สำนักงานปปช.ทุกรุ่นก็มีความเห็นตรงกันว่า งานต่อต้านการทุจริตไม่ควรจะจบสิ้นเมื่อคณะกรรมการพ้นตำแหน่ง หรือทางด้านของนักศึกษาได้จบหลักสูตรไปแล้วก็ถือว่าจบแล้ว เพราะฉะนั้น ทางคณะกรรมการก่อตั้งมูลนิธิในขณะนั้นก็มี ความประสงค์ที่ตรงกัน ว่าเรื่องของการต่อต้านการทุจริตควรที่จะต้องมีศูนย์กลาง ในการที่จะ สร้างเครือข่าย โดยเฉพาะภาคประชาสังคมครับ เป็นการเสริมหน้าที่ของการต่อต้านการทุจริตจากภาครัฐ ภาคเอกชน ให้ขยายตัวออกไปทุกภูมิภาคของประเทศ และนั่นจึงเกิดมูลนิธิต่อต้านการทุจริต และเกิดโครงการ ที่สำคัญ ซึ่งได้รับการสนับสนุนจาก องค์กร นะทั้งรัฐวิสาหกิจ ภาคเอกชน และภาครัฐ
ต้องขอบคุณมูลนิธิต่อต้านการทุจริตนะคะที่มอบรางวัลให้กับกรมบัญชีกลางค่ะในเรื่องของโครงการความโปร่งใสในการก่อสร้างภาครัฐนะคะซึ่งวันนี้เองเนี่ยเป็นรางวัลที่เกี่ยวกับองค์กรแล้วก็บุคคลนะคะที่ทำความดีนะคะให้กับองค์กรค่ะแล้วก็ในเรื่องของการต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันสำหรับของกรมบัญชีกลางเองนะคะเราเป็นโครงการความโปร่งใสในการก่อสร้างภาครัฐนะคะหรือภาษาอังกฤษเราจะใช้ว่าชื่อว่า COST ค่ะ COST COST นะคะซึ่งโครงการนี้เองเนี่ยได้มีการริเริ่มโครงการนะคะตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2558 ค่ะจะนำระบบนี้มาพัฒนาให้เกิดประสิทธิภาพแล้วก็ให้ประชาชนสามารถตรวจสอบเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ท่านเสียภาษีไว้นะคะของภาครัฐเองได้อย่างมีประสิทธิภาพต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะในนามของสำนักงานคณะกรรมการนโยบายและวิสาหกิจหรือสครนะคะ ก็วันนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับมูลนิธิต่อต้านการทุจริตนะคะที่ก่อตั้งมาครบรอบ 10 ปีในวันนี้ แล้วก็ขอขอบพระคุณนะคะทางท่านกรรมการและท่านที่ปรึกษาที่ได้มอบรางวัลโล่รางวัลองค์กรดีเด่นด้านการต่อต้านทุจริตให้กับสครในส่วนของโครงการ PPP ค่ะก็เป็นภารกิจที่สำคัญของสครนะคะในเรื่องของการจัดให้มีโครงการโครงสร้างพื้นฐานบริการสาธารณะโดยที่มีเอกชนเข้ามาร่วมลงทุนตรงนี้ค่ะก็จะเป็นมีกฎหมายรองรับซึ่งสครดูแลอยู่โครงการเหล่านี้มีจำนวนมากเลยนะคะณวันนี้ก็มีโครงการที่จะอยู่ในไพป์ไลน์ประมาณถึงเกือบ140 โครงการ มูลค่าประมาณ 900,000 กว่าล้าน โครงการเหล่านี้ก็ได้มีการดำเนินการเพื่อให้ตอบโจทย์ประชาชนในเรื่องของความโปร่งใสนะคะตรงนี้ก็ดีใจมากที่ได้รับรางวัลนะคะ ก็ขอขอบพระคุณทางมูลนิธิทุกๆท่านนะคะ
ก็ขอแสดงความยินดีกับวันครบรอบ 10 ปีมูลนิธิต่อต้านทุจริต วันนี้ก็ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้รับรางวัลอันทรงเกียรติ ถือว่าเป็นรางวัลที่สูงที่สุดสำหรับประชาชนคนไทยคนหนึ่งนะครับ ที่ได้รับรางวัลนี้นะครับถือว่าหายเหนื่อยนะครับ กับการทำงานของผมที่ได้ เข้าไปปราบทุจริตในวัดไร่ขิงนะครับ ก็อยากจะขอฝากประชาชนคนไทยให้ช่วยกันต่อต้านทุจริต ขอฝากมูลนิธิต่อต้านการทุจริตไว้ด้วยนะครับ